สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าซีรี่ย์เรื่อง สตรีเช่นข้า หาได้ยากยิ่ง หลังพิธีไหว้ฟ้าดินที่จวนสกุลฟู่ นางเอกนึกเสียใจ คิดว่าถ้าเธอได้เติบโตมาในสกุลจวง อาจจะสนิทสนมกับคุณหนูรองและคุณชายสีมากกว่านี้ และคงไม่ต้องพบกับเหตุการณ์อย่างในวันนี้ ระหว่างนั้นอาจือน้อยผู้น่ารักได้เข้ามาทักทายด้วยความยินดีที่น้าเล็กแต่งงานกับท่านพ่อของเธอ ต่อไปนี้อาจือจะมีท่านแม่แล้ว แต่เหมือนนางเอกจะยังไม่ได้เตรียมใจที่จะเป็นท่านแม่ อาจือพูดอย่างน้อยใจตั้งแต่จำความได้ ไม่เคยได้รับความรักจากท่านแม่เหมือนกับคนอื่น เพราะท่านแม่ของอาจือก็คือแผ่นป้ายวิญญาณ แม้อาจือจะพยายามเรียกแต่ท่านแม่ไม่เคยตอบเลย แม้แต่น้าเล็กก็ไม่ยอมเป็นท่านแม่ให้อาจือ พระเอกเข้ามาปลอบลูกสาวและอธิบายว่าน้าเล็กก็ชอบอาจืออยู่นะ ต้องให้เวลาน้าเล็กปรับตัวด้วย อาจือรับปากอย่างว่าง่าย อาจือน้อยน่ารักที่สุดเลย พระเอกถ่ายทอดความอบอุ่นทั้งกับอาจือและก็นางเอกได้อย่างอบอุ่นจริงๆ ส่วนนางเอกมองดูเหตุการณ์อยู่ตรงหน้าอย่างงงๆ พออาจือออกไปนางเอกขอโทษที่ทำให้อาจือเสียใจ พระเอกเข้าใจดี วันนี้ทั้งคู่เพิ่งเจอเรื่องที่ไม่คาดคิดมา ทุกอย่างต้องใช้เวลาและเชื่อว่าการตายของคุณชายสี่ไม่เกี่ยวข้องกับนางเอก แต่นางเอกคิดว่าอนุโจคงจะไม่ยอมเชื่อเช่นนั้น วันนี้นางเอกส่งจดหมายไปบอกไฉจิ้งแล้วว่าเธอจะอยู่ต่อ แต่ไม่ได้บอกอะไร เพราะกลัวว่าไฉจิ้งจะเป็นห่วง ส่วนไฉจิ้งก็ฝากจดหมายมาให้นางเอกเหมือนกัน ในจดหมายคือคำบอกลาเคยฝันไว้ว่าจะออกทะเลไปใช้ชีวิตด้วยกัน แต่ตอนนี้ควรจากไปได้แล้ว ไฉจิ้งตอนนี้เปรียบเหมือนคนพิการไม่สามารถปกป้องนางเอกได้ พอได้เห็นนางเอกแต่งงานมีคนคอยดูแลแล้ว จึงตัดสินใจกลับสู่ทะเล พร้อมพาความลับของนางเอกไปด้วย นางเอกตามไปส่งที่ท่าเรือ พร้อมนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยกัน เคยสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างและปกป้องกันเสมอ พอถึงท่าเรือนางเอกตะโกนเรียกไฉจิ้งอย่างสุดแรง แม้ไฉจิ้งจะดีใจมาก แต่ก็ต้องตัดใจจากไป แต่ก็ไม่ลืมทำตามสัญญาที่เคยรับปากไว้ ในวันที่นางเอกแต่งงาน จะจุดดอกไม้ไฟให้เต็มท้องฟ้า และอวยพรให้นางเอกปลอดภัย ไร้กังวล มีความสุขตลอดชีวิต พระเอกตามมาด้วยความเป็นห่วง เอาเสื้อคลุมมาให้นางเอก ท่ามกลางหิมะที่ตกหนักและหนาวเย็นตั้งแต่แต่งงาน พระเอกดูละมุนมากๆ นางเอกก็อวยพรให้ไฉจิ้งใช้ชีวิตต่อไปให้ดีๆ และหวังว่าสักวันจะได้พบกันอีก อนุโจทำความสะอาดพื้นที่เต็มไปด้วยเลือดของคุณชายสี่ด้วยสภาพใจที่แตกสลาย ไม่อาจยอมรับการจากไปของลูกชายได้ สาวใช้มาเตือนว่า ใกล้ถึงฤกษ์ส่งดวงวิญญาณของคุณชายสี่แล้ว อนุโจเหมือนคนเสียสติ พอมาถึงโถงเซ่นไหว้ ทั้งๆที่เสื้อยังเปื้อนเลือดอยู่ อนุโจต้องการให้จวงซื่อหยางชดใช้ที่เธอสูญเสียลูกชายไป แม้จวงซื่อหยางจะบอกว่าเขามีลูกชายเพียงคนเดียวก็สูญเสียไม่แตกต่างกัน อนุโจระบายความแค้นใจว่าเธอเลี้ยงลูกมาทั้งสองคนด้วยความยากลำบาก แต่วันนี้ลูกชายต้องมาตาย ส่วนลูกสาวก็ไม่เข้าใจเธอ คุณหนูรองตะโกนว่าใครๆก็รู้ อนุโจต้องการจะเป็นฮูหยินใหญ่ อย่ามาใช้คุณหนูรองเป็นข้ออ้างก่อนที่จะวิ่งหนีไป จวงซื่อหยางตำหนิอนุโจเมื่อก่อนเป็นคนเรียบร้อย รู้ความ ตอนนี้กลับพูดจาเหลวไหล อนุโจบอกว่าเธอทนอยู่ในสกุลจวงมาครึ่งชีวิตทำดีทุกอย่าง แต่สุดท้ายกลับต้องมาสูญเสียลูกชาย และลูกสาวก็หันหลังให้อีก จากนั้นอนุโจก็ได้พูดความจริงที่เธอรู้ จวงซื่อหยางนับถือโจรเป็นพ่อ และพัวพันกับพรรคพวกเผย วันๆห่วงแต่เรื่องชั่วๆที่ทำลงไปจะถูกเปิดเผย คงเป็นทุกข์อย่างแสนสาหัสจึงได้เก็บเอาไปฝัน จนละเมอพูดออกมา และอนุโจได้ยินทุกคำ จวงซื่อหยางเริ่มเครียด อนุโจรู้ดีถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป อนุโจก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ต่อให้มีคนอยากให้จวงซื่อหยางตาย แต่ก็ไม่ใช่เธอ และก็ยินดีที่จะเก็บเรื่องทุกอย่างไว้ นับจากนี้ไปพวกเราคือพันธมิตรกัน เมื่อได้ยินแบบนี้ สีหน้าของจวงซื่อหยางก็ดีขึ้น เขาบอกว่าเข้าใจแล้วว่าอนุโจต้องการอะไร ในที่สุดอนุโจก็สมหวังได้ขึ้นเป็นฮูหยินใหญ่แห่งสกุลจวง และบอกลูกสาวว่าต่อจากนี้ไปคุณหนูรองคือบุตรีของภรรยาเอกไม่มีใครกล้ารังแกอีกแล้ว คุณหนูรองพูดประชดว่าน้องชายคงไม่ตายเปล่า อย่างน้อยก็ทำให้อนุโจสมหวังคว้าตำแหน่งฮูหยินใหญ่มาครองจนได้ อนุโจอ้างว่าทำทุกอย่างเพื่อลูกสาว และวันนี้คุณหนูรองไม่ใช่ลูกอนุจึงสามารถเรียกเธอว่าท่านแม่ได้อย่างถูกต้อง คุณหนูรองไม่สนใจตั้งแต่เด็กจนโต ถ้าอนุโจไม่ใส่ใจเรื่องฐานะ เรื่องคงไม่ลุกลามถึงจุดนี้ การตายของคุณชายสี่สาเหตุมาจากทั้งคุณหนูรองและก็อนุโจ คำพูดนั้นทำให้อนุโจโกรธจัดจึงตบหน้าคุณหนูรองไปหนึ่งที และพูดว่าคนที่ทำให้คุณชายสี่ต้องตายก็คือนางเอก ซึ่งตอนนี้ได้แต่งเข้าจวนสกุลฟู่แล้ว มีพระเอกคอยหนุนหลัง มีแต่จะสูงส่งยิ่งขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้อนุโจเป็นฮูหยินใหญ่แล้ว หากคุณหนูรองแต่งงานเข้าตระกูลใหญ่ก็ไม่ต้องกลัวใครอีก อนุโจพยายามเกลี้ยกล่อมคุณหนูรองให้แต่งเข้าตระกูลสูงศักดิ์เพราะเชื่อว่าสตรีต้องพึ่งพาบิดาหรือสามี จวงซื่อหยางมีตำแหน่งเล็กๆ ไม่มีอำนาจอนาคตของคุณหนูรองจึงต้องฝากไว้กับสามีแล้ว แต่คุณหนูรองไม่เห็นด้วย พอคุณชายสีตายไป อนุโจก็เอาความหวังทั้งหมดมาฝากไว้ที่เธอแทน อนุโจจึงกดดันหรืออยากจะถูกนางเอกเหยียบไว้ใต้ฝ่าเท้า คุณหนูรองยืนยันว่าเธอไม่ยอมอยู่แล้ว แต่ไม่อยากเอาชีวิตของตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับการแข่งแย่งชิงอำนาจของท่านแม่ เธอบอกว่าอนุโจสมหวังแล้วทำหน้าที่ฮูหยินใหญ่ปกครองบ้านให้ดีจะดีกว่า พระเอกนำยาแก้หวัดมาให้นางเอกและเตือนว่าเมื่อเราตกลงแต่งงานกัน การแสดงออกก็ต้องระวังอย่าให้ใครจับได้ว่าเป็นการแต่งงานหลอกๆ หากความจริงถูกเปิดเผย ปัญหาจะตามมานางเอกรับปากว่าไม่ลืมหน้าที่ของตัวเอง แต่ว่าเธอมีเรื่องที่อยากจะให้พระเอกช่วยไปทำคืนก่อนที่จะออกจากเมืองหลวง นางเอกไปบอกข่าวกับท่านลุงอีเหวินท่านแม่ได้รับหนังสือหย่าแล้วและตั้งใจอยากจะออกไปจากเมืองหลวงโดยเร็วในวันพรุ่งนี้ ท่านลุงอีเหวินดีใจมากและขอบคุณนางเอกที่เป็นลูกสาวที่ดีแม้ไม่ได้เติบโตมากับท่านแม่ นางเอกบอกว่าที่ทำทั้งหมดนี้เพราะต้องการให้ท่านแม่พ้นจากความทุกข์มีชีวิตที่มีความสุข ท่านลุงบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาได้พยายามหาหลักฐานความผิดของจวงซื่อหยางมาตลอดและรวบรวมเขียนเก็บไว้ในกล่องไม้จันทร์ที่สำนักตรวจการเดิมทีคิดว่าหากท่านแม่ไม่ยอมจากไปท่านลุงจะต่อสู้กับจวงซื่อหยางจนถึงที่สุดเพื่อลากตัวมาลงโทษแต่เมื่อท่านแม่เลือกที่จะปล่อยวางทุกอย่างท่านลุงก็ไม่อยากยึดติดกับความแค้นอีกต่อไปและตั้งใจจะพาท่านแม่ไปใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องชั่วร้ายอีกแต่วันที่จะออกเดินทางพอนางเอกมาถึงสถานีพักม้าท่านลุงก็สิ้นใจไปก่อนแล้วหากพบหลักฐานที่ท่านลุงรวบรวมไว้อาจจะเป็นสิ่งสำคัญในการพลิกคดีใหญ่ได้นางเอกจึงขอให้พระเอกช่วยตามหาหลักฐานนั้นพระเอกหนักใจแม้จะได้รับตำแหน่งคืนมาแล้วแต่การจะเข้าไปค้นในสำนักตรวจการไม่ใช่เรื่องง่ายแต่จะพยายามทำให้เต็มที่ก่อนจะออกไปพระเอกไม่ลืมเตือนให้นางเอกดื่มยาพระเอกแสดงความห่วงใยได้น่ารักมากๆจากนั้นนางเอกก็ทำตามคู่นี้ไม่ค่อยมีฉากสวีทให้เห็นมากนักแต่พอมีซีนเล็กๆน้อยๆก็แอบปลื้มเหมือนกันท่านแม่ของพระเอกเป็นห่วงอาการหวัดของนางเอกจึงได้ถามข่าวกับสาวใช้ทันใดนั้นน้าหญิงรองก็วิ่งเข้ามาบอกว่ามีคนส่งของขวัญที่น่าคลื่นไส้มาให้พอท่านแม่พระเอกเปิดดูก็เกือบจะอาเจียนน้าหญิงรองบอกว่าคนทั้งเมืองหลวงลือกันว่านางเอกเป็นผีเท้าแดงกลับชาติมาเกิดท่านแม่พระเอกตำหนิทันทีอย่าพูดเรื่องงมงายไร้สาระสกุลฟู่เป็นครอบครัวกินเจจะไปเชื่อคำทำนายบ้าๆได้ยังไงแต่น้าหญิงรองพยายามจะบอกว่าตอนแรกก็ไม่เชื่อเพราะมีคนส่งของขวัญมาให้ทำให้อดคิดไม่ได้ ทันใดนั้นนางเอกก็มาคารวะท่านแม่ นางเอกถามถึงของขวัญที่ส่งมาให้ พอเปิดดูปรากฏว่าเป็นห่านป่าที่ถูกถลกหนังแถมเลาะกระดูกออกเรียบร้อยแล้ว นางเอกไม่มีท่าทีตกใจหรือหวาดกลัว ทำให้น้าหญิงรองพูดประชดว่าสมกับที่เติบโตมาในชนบทจริงๆ นางเอกพูดอย่างใจเย็นว่าหัวใจ เลือด หนัง และเนื้อของห่านป่าสามารถใช้ทำเป็นอาหารได้4 จาน มีคนส่งวัตถุดิบที่หายากมาให้ถึงบ้าน และยังช่วยทำให้เรียบร้อยแล้ว ทำไมเราต้องสิ้นเปลืองเงินหาอาหารเพิ่ม ท่านแม่พระเอกก็เห็นด้วย และชื่นชมในความกล้าหาญของลูกสะใภ้ ช่างเป็นบุญของพระเอกจริงๆ ที่ได้ภรรยาแบบนี้ น้าหญิงรองยังบ่นไม่หยุดว่าในห้องมีแต่กลิ่นคาว จึงบอกให้ท่านแม่พระเอกกลับไปพักผ่อน น้าหญิงรองชมเชิงประชดว่านางเอกช่างกล้าหาญ ต่อให้ท่านกวนอูมาก็คงจะไม่กลัว ต่อไปเรือนนี้ฮูหยินน้อยต้องเป็นคนดูแลแล้ว นางเอกพูดอย่างสุภาพว่าเคยได้ยินพระเอกชื่นชมน้าหญิงรองคือคนที่จัดการเรือนได้เก่งที่สุด นางเอกเติบโตมาจากชนบทนิสัยโง่เขลากลัวว่าจะรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ได้ น้าหญิงรองได้ทีจึงบอกว่างานในเรือนซับซ้อนยุ่งยาก นางเอกในฐานะฮูหยินน้อยต้องเรียนรู้ไว้ตั้งแต่ตอนนี้ นางเอกถามว่าน้าหญิงรองต้องการจะสอนให้ได้ใช่ไหม หากน้าหญิงรองเต็มใจสอน เธอก็ไม่ปฏิเสธ ทุกอย่างให้น้าหญิงรองเป็นผู้ตัดสินใจ น้าหญิงรองเริ่มจากการให้นางเอกเรียนรู้มารยาทบนโต๊ะอาหารเพื่อเตรียมปฏิบัติแม่สามี แต่พอนางเอกทำพลาด น้าหญิงรองกลับจะลงมือตี อ้างว่าหากเป็นท่านแม่พระเอกคงจะลงโทษหนักกว่านี้ แต่นางเอกไม่ยอมและบอกว่าท่านแม่พระเอกเป็นคนใจกว้าง มีเมตตาไม่ใจแคบเหมือนน้าหญิงรอง จากนั้นน้าหญิงรองก็ให้ไปฝึกงานบัญชี ย้ำว่าการลงรายรับรายจ่ายต้องแม่นยำผิดไม่ได้ และทดสอบฝีมือการดีดลูกคิดของนางเอกด้วยการอ่านตัวเลขแบบเร็ว แต่นางเอกกลับดีดลูกคิดได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็ว ทำให้น้าหญิงรองอ่านรายการแบบเร็วๆและรัวๆยิ่งขึ้น แต่นางเอกก็เอาอยู่ สุดท้ายนางเอกจึงเอาขนมยัดใส่ปากน้าหญิงรอง กลัวว่าจะกัดลิ้นตัวเอง น้าหญิงรองไม่ยอมและยังจะทดสอบอีก นางเอกรู้ทันทีน้าหญิงรองแกล้งจะสอนงานเพราะกำลังกลัวว่าเธอจะเข้ามาแย่งอำนาจในการดูแลเรือนน้าหญิงรองบอกว่าไม่กลัว เพราะดูแลเรือนนี้มาครึ่งชีวิต จะไปกลัวคนที่เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันได้ยังไง นางเอกจึงพูดความจริงว่าแม้จะทำงานมาทั้งชีวิตแต่ก็เป็นแค่คนนอก ทำให้น้าหญิงรองยิ่งโมโหและจะให้พระเอกรับอนุงานดูแลเรือนนี้จะต้องมีคนเต็มใจเรียนแน่ๆ นางเอกไม่สนใจ แถมพูดว่าถ้าในเรือนมีพี่น้องเพิ่มขึ้นอีกคน ก็คงจะดีไม่น้อยน้าหญิงรองไม่คิดว่านางเอกจะใจกว้างอย่างที่พูด จึงคิดจะให้ชิวเย่สาวใช้ข้างกายท่านแม่พระเอกมาเป็นอนุเพราะมีหน้าตาที่สวยงาม พูดยังไม่ทันจบพระเอกก็เดินเข้ามา และตำหนิน้าหญิงรองที่ทำตัวเกินขอบเขต พระเอกยืนยันว่าชาตินี้จะไม่รับอนุ ไม่รับต้นห้อง ชาตินี้จะมีภรรยาเอกเพียงคนเดียวคือจวงหานเยี่ยน และเรื่องของเราสองคนผัวเมียไม่อยากให้น้าหญิงรองเข้ามายุ่งอีก น้าหญิงรองน้อยใจ ทั้งที่เลี้ยงดูพระเอกมาตั้งแต่เด็กต่อไปนี้ เรื่องของสกุลฟู่จะไม่ยุ่งอีกแล้ว และประกาศว่าจะกลับบ้านนอก พูดจบก็ออกไป พระเอกและนางเอกมองหน้ากันเพราะคำประกาศที่พระเอกเพิ่งพูดไปว่านางเอกคือภรรยาเอกเพียงหนึ่งเดียว เมื่ออยู่กันตามลำพัง นางเอกบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะมีเรื่องกับน้าหญิงรอง พระเอกจึงถามตรงๆว่านางเอกยอมให้เขารับอนุจริงไหม นางเอกตอบว่าการแต่งงานของเรามีจุดประสงค์ชัดเจน ตอนนี้แค่รับผิดชอบแสดงเป็นภรรยาที่ดีเท่านั้น นอกเหนือจากนี้ไม่มีสิทธิ์จะไปยุ่งเกี่ยว จากนั้นก็ถามถึงหลักฐานที่สำนักตรวจการ พระเอกบอกว่าไปสืบมาแล้ว แต่การเฝ้าระวังแน่นหนามากทำให้ค้นหาอะไรตามใจไม่ได้เลย เมื่อคืนก็ไปค้นที่บ้านท่านลุงอีเหวินแต่ก็ไม่เจอกล่องไม้จันทน์นางเอกจึงสรุปว่าคงต้องเดินทางอ้อมแทน นางเอกพูดว่าถ้าต้องการเป็นสตรีที่สูงศักดิ์คงต้องคบหาคนชั้นสูงในเมืองหลวง จึงถามว่าตอนนี้สตรีที่สูงศักดิ์ในเมืองหลวงที่สุดคือใคร พระเอกตอบว่าคือเหมียวกุ้ยเฟย นางเอกจึงคิดจะไปฝากตัวอยู่ใต้ปีกเหมียวกุ้ยเฟย เพื่อใช้เส้นสายและอำนาจนั้น ดึงเรื่องต่างๆมาไว้ในมือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจวงซื่อหยางหรือสำนักตรวจการ ระหว่างที่คุยกัน นางเอกกำลังเขี่ยเตาถ่านที่ร้อนเพื่อคลายหนาว พระเอกเตือนให้ระวังมือจะถูกลวก ความใส่ใจ ความห่วงใยเล็กๆของพระเอกอบอุ่นหัวใจจริงๆ พระเอกเตือนว่าเหมียวกุ้ยเฟยกับท่านแม่นางเอกเคยเป็นศัตรูกัน แต่นางเอกคิดว่าในโลกนี้ไม่มีศัตรูถาวร หากมีผลประโยชน์ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงได้ หลังเทศกาลโคมไฟมีข่าวลือว่าเหมียวกุ้ยเฟยกำลังเจอปัญหา จึงขอให้พระเอกช่วยตรวจสอบ พระเอกย้ำว่านางเอกจะยอมลุยบ่อโคลนนี้จริงไหม นางเอกบอกว่าต่อให้เป็นทะเลลึกหรือกระแสน้ำเชี่ยวกราก เธอก็พร้อมจะเดินหน้าไปถึงที่สุด เช้าวันนี้จวนสกุลฟู่มีข่าวลือว่าหลังคืนแต่งงานผ้าปูเตียงของฮูหยินน้อยไม่มีหยดเลือดสีแดงน้าหญิงรองจึงรีบไปฟ้องท่านแม่พระเอก พอนางเอกมาถึงน้าหญิงรองก็ถามตรงๆก่อนแต่งงานนางเอกยังเป็นหญิงพรหมจรรย์หรือไม่ นางเอกถามว่าเธอทำอะไรผิดถึงได้ดูถูกเหยียดหยามแบบนี้ และยืนยันว่าเธอไม่เคยทำอะไรเสียหายและยังบริสุทธิ์อยู่ น้าหญิงรองต้องการให้หมอมาตรวจความบริสุทธิ์เพราะมันเกี่ยวกับชื่อเสียงของสกุลฟู่นางเอกจึงได้เชิญหมอหลวงฐานมาตรวจต่อหน้าทุกคน แต่หมอหลวงฐานกลับบอกว่าถ้าตรวจแล้วนางเอกบริสุทธิ์จะมีคนหาว่าร่วมมือกัน หรือถ้าตรวจแล้วไม่บริสุทธิ์ก็จะเข้าทางน้าหญิงรองพอดี จะหาข้ออ้างไล่นางเอกออกจากบ้านน้าหญิงรองรีบปฏิเสธ เชื่อว่าหมอหลวงฐานเป็นหมอหลวงในวังต้องตรวจอย่างตรงไปตรงมา และไม่ว่าผลตรวจจะออกมายังไงน้าหญิงรองจะยอมรับ จากนั้นหมอหลวงฐานจึงถามท่านแม่และน้าหญิงรองว่าคิดว่านางเอกเป็นคนโง่เขลาหรือไม่ ทั้งคู่ตอบว่าไม่ใช่ เพราะฮูหยินน้อยเป็นคนเจ้าปัญญา หมอหลวงฐานจึงพูดต่อ ถ้าคิดจะปลอมแปลงผ้าขาวเปื้อนเลือดใครๆก็ทำได้ แต่นางเอกเลือกที่จะไม่ทำจึงแสดงถึงความสง่างามและประพฤติดีของฮูหยินน้อย หมอหลวงฐานพูดต่อว่าธรรมเนียมต้องมีเลือดหยดในคืนแรกเป็นความเข้าใจผิดตั้งแต่โบราณทำให้ผู้หญิงมากมายต้องถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรม ผู้หญิงแต่ละคนแตกต่างกันไม่มีทางเหมือนกันทุกคน ท่านแม่พระเอกฟังแล้วก็ยอมรับว่าเลอะเลือนไปจริงๆ ทำให้นางเอกไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้ว นางเอกบอกว่าเธอไม่เก็บเรื่องนี้มาใส่ใจเลย เมื่อเรื่องคลี่คลายแล้ว หมอหลวงฐานก็ขอตัวกลับ นางเอกขอบคุณและออกมาส่งหมอหลวงฐาน ท่านหมอถามถึงอาการของฮูหยินใหญ่ นางเอกเลือกที่จะปิดบังความจริงและตอบเพียงว่าท่านแม่สบายดีและขอบคุณที่ท่านหมอช่วยให้ท่านแม่ลุกขึ้นจากรถเข็นได้ จากนั้นนางเอกก็ถามถึงเหมียวกุ้ยเฟยเพราะเห็นว่าช่วงนี้มีเรื่องกวนใจ แต่หมอหลวงฐานไม่กล้าพูดเพราะเกี่ยวพันกับหลายฝ่าย พอหมอหลวงฐานกลับไปพระเอกได้นำบทความคำสอนสตรี 20 ข้อของอดีตฮองเฮาเต๋อเซียวมาให้นางเอกดู บทความนี้ถูกคัดลอกกระจายไปทั่วเมืองหลวงเพื่อโจมตีเหมียวกุ้ยเฟย เพราะหลังจากอดีตฮองเฮาสิ้นพระชนม์เหมียวกุ้ยเฟยยืนกรานจะรับองค์รัชทายาทเป็นโอรสบุญธรรม เจตนาอยากจะเป็นฮองเฮาทำให้เหล่าขุนนางยื่นฎีกาขอให้ฮ่องเต้ประหารเหมียวกุ้ยเฟย แต่ฮ่องเต้ยังลังเลเพราะเห็นแก่ความสัมพันธ์เก่า ขุนนางจึงใช้แผนบทความนี้โจมตีเหมียวกุ้ยเฟย ขุนนางพวกนี้คงจะกลัวว่าหากฮ่องเต้สวรรคตองค์รัชทายาทขึ้นครองบัลลังก์เหมียวกุ้ยเฟยจะควบคุมราชสำนัก พระเอกบอกว่าระยะนี้มีข่าวลือว่ามี5ขุนนางร่วมกันลงนามถวายฎีกา หากฎีการ่วมลงนามนี้ส่งเข้าวังอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เหมียวกุ้ยเฟยสิ้นอำนาจ ตอนนี้สถานการณ์ของเหมียวกุ้ยเฟยล่อแหลมยังจะเอาตัวไม่รอด พระเอกจึงถามว่านางเอกยังคิดจะเข้าหาอีกไหม แต่นางเอกกลับมองต่างออกไป หากเหมียวกุ้ยเฟยอยู่ในวังหลังอย่างมั่นคง ก็ไม่มีทางเห็นคุณค่าของนางเอกได้ แต่ตอนนี้เหมียวกุ้ยเฟยกำลังจะล้ม นี่คือจังหวะที่นางเอกจะยื่นมือเข้าไปช่วย และทำให้เหมียวกุ้ยเฟยติดหนี้บุญคุณ สำหรับพวกเราขุนนางพวกนี้คือหมากบนกระดาน ขอเพียงรุกฆาตได้ทีละคนก็จะสามารถช่วยเหลือเหมียวกุ้ยเฟยกลับสู่ที่สูงได้อีกครั้ง และเมื่อเหมียวกุ้ยเฟยมีอำนาจคำพูดของเหมียวกุ้ยเฟยจะสามารถถอดยันคุ้มกันของจวงซื่อหยางได้ เปิดทางให้นางเอกสืบคดีและลงโทษได้ พระเอกถามว่าแล้วมีอะไรรับประกันว่าเหมียวกุ้ยเฟยจะช่วยนางเอกคืน นางเอกจึงแตะที่ปิ่นห่านป่าบนผมและบอกว่าขอแค่ให้ได้เข้าวังเรื่องนี้ต้องสำเร็จแน่นอน พระเอกเตือนว่านี่คือเรื่องใหญ่ระดับความมั่นคงของแคว้น หากพลาดอาจพังทั้งกระดาน แต่นางเอกกลับถามว่าในวันที่จวงซื่อหยางเผาตำราสี่คาบสมุทรเขาเคยกลัวหรือไม่ว่าจะแพ้ทั้งกระดาน ตอนนี้ขึ้นมานั่งบนโต๊ะพนันแล้ว ทั้งจวงซื่อหยางและนางเอกต่างก็อยากจะเป็นเจ้ามือก็เล่นให้ใหญ่ไปเลย พระเอกยิ้มและพูดว่าเขามองนางเอกไม่ผิดจริงๆ จึงได้เตรียมรถม้าไว้และถามนางเอกว่าพร้อมจะไปกับเขาหรือไม่ นางเอกจึงยิ้มเพื่อตอบรับ เมื่อพระเอกพานางเอกมาถึงหน้าจวนสกุลเติ้งก็ตรงกับวันที่สกุลเติ้งได้รับพระราชทานป้ายคุณธรรมกตัญญูเพราะลูกสะใภ้อย่างนางจางคลองพรหมจรรย์ให้สามีผู้ล่วงลับมาหลายปีจนได้รับคำชมจากราชสำนักได้รับชื่อเสียงที่ดีนี่เป็นเรื่องมงคลทำให้คืนนี้จวนสกุลเติ้งจัดงานเลี้ยงฉลองอย่างยิ่งใหญ่พระเอกบอกว่าขุนนางทรงอำนาจทั้ง5คนที่ร่วมโจมตีเหมียวกุ้ยเฟยตัวตนถูกปิดเป็นความลับแต่พระเอกสามารถสืบรู้ได้เพียงคนเดียวคือใต้เท้าเจิ้งและยังเป็นสหายของสกุลจวงด้วยคืนนี้จึงจะถือโอกาสเยี่ยมคารวะและต้องเอาจดหมายลับนั้นมาให้ได้ตามที่สายลับรายงานมาว่าในงานคืนนี้จะมีคนส่งฎีการ่วมลงนามให้ใต้เท้าเติ้งประทับลายนิ้วมือซึ่งสำหรับพวกเราแล้วฎีกาฉบับนี้จะพบรายชื่อของขุนนางทั้ง5คนและเป็นเป้าที่จะต้องจัดการนางเอกเริ่มสงสัยว่าพระเอกคงจะเตรียมการมานานแล้วเขาจึงบอกว่าเมื่อรับปากว่าจะเป็นหินรองเท้าให้นางเอกก้าวขึ้นสู่ที่สูงก็ต้องทำตามสัญญาแม้ขุนนางทั้งห้าจะมีอำนาจล้นมือก็ตามเมื่อยืนยันตัวตนได้ครบก็ต้องใช้ทั้งพระเดชพระคุณไม้อ่อนและไม้แข็งจนกว่าพวกเขาจะยอมถอนฎีกาที่กราบทูลใต้เบื้องพระบาทโอรสสวรรค์ขุนนางราชสำนักพวกเราทำแบบนี้นางเอกกล้าไหมนางเอกตอบว่าทำไมจะไม่กล้าจบไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องสตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่ง EP ที่ 20 เป็นยังไงบ้างคะพระเอกและนางเอกของเราแต่งงานกันแล้วแต่เป็นการแต่งงานแบบหลอกๆเพื่อจะได้ช่วยกันวางแผนแก้แค้นให้ท่านแม่และให้คนชั่วต้องได้รับโทษเรื่องราวกำลังสนุกและเข้มข้นมาลุ้นและเอาใจช่วยพระเอกและนางเอกของเรา ทั้งเรื่องความรัก ดูๆแล้วพระเอกก็เริ่มมีมุมห่วงใยอบอุ่นแล้ว ส่วนการวางแผนต่างคนต่างรู้ใจกัน แผนการจะสำเร็จหรือไม่มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ การเล่าเรื่องอาจจะเพิ่มเติมจินตนาการและความรู้สึกของผู้เล่าไปบ้าง หากไม่ตรงกับใจใคร หรือมีสิ่งใดไม่ถูกต้อง ก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังอย่างมีความสุข และโปรดติดตามการเล่าเรื่องใน EP ต่อๆไป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ